แน่นอน ด้านล่างคือนิยาม Strong Hook สำหรับเปิดวิดีโอ YouTube ของคุณในภาษาไทย เน้นความเข้มข้นน่าติดตามมีปริศนาและมี Call to Action CTA ที่วางไว้ในจุดเริ่มต้นของความลึกลับ เพื่อกระตุ้นให้คนดูอยากฟังต่อจนจบ แผ่นป้ายบอกฉากฮุกสำหรับเปิดวิดีโอ ภาษาไทยเศร้า เคยไหมที่คุณวิ่งตามความสำเร็จจนลืมมองกลับไปข้างหลัง ชายคนหนึ่งทุ่มเททั้งชีวิตเพื่อฝันที่เขาคิดว่า ใช่ แต่เมื่อเขาไปถึงสิ่งที่รอเขาอยู่กลับไม่ใช่คำว่า ยินดีด้วย มันคือ ความว่างเปล่า ที่แลกมาด้วยทุกอย่างที่เขารัก และเมื่อเขาพยายามจะเปลี่ยนอนาคตของเด็กอีกคน สิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดก็เกิดขึ้น ใครบางคนกำลังตามล่า และเด็กคนนั้นอาจไม่มีวันได้กลับมาเรียนหนังสืออีกเลย สัญลักษณ์การชนกันถ้าคุณอยากรู้ว่า ราคาของความสำเร็จแท้จริงคืออะไร และสิ่งที่เกิดขึ้นกับเด็กชายคนนั้นจะลงเอยอย่างไร ฟังให้จบแล้วคุณจะไม่ลืมเรื่องราวนี้ไปตลอดชีวิต ชี้มือลงถ้าอยากฟังเรื่องจริงที่สะเทือนใจแบบนี้อีก กด subscribe และคอมเมนต์ไว้ว่า คุณเคยต้องเลือกระหว่างความฝันกับครอบครัวหรือไม่ ถ้าคุณต้องการฮุกเวอร์ชั่นสั้นกว่าไว้สำหรับ TikTok หรือ Shorts ก็แจ้งได้นะครับ ในค่ำคืนที่เงียบสงัดณหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งทางตอนเหนือของประเทศไทย เสียงลมพัดผ่านท้องนาเงียบงัน พระจันทร์เต็มดวงทอแสงเหนือบ้านไม้เก่าๆหลังหนึ่ง ชายวัยกลางคนชื่อ สิทธิ์นั่งเงียบอยู่ใต้ต้นลำไยหน้าบ้าน มือของเขาถือใบปริญญาที่ซีดเก่า แต่น้ำตาของเขายังคงใหม่ นี่เหรอราคาของความสำเร็จ เขาพูดเบาๆ เสียงของเขาแทบจะกลืนหายไปกับสายลม ย้อนไปเมื่อ 20 ปีก่อน สิทธิ์เป็นเด็กหนุ่มผู้ใฝ่ฝันจะเปลี่ยนชีวิตของตน จากลูกชาวนาจนๆให้กลายเป็นคนที่มีชื่อเสียง เขาเดินทางเข้าเมือง ใช้ชีวิตท่ามกลางความวุ่นวายของกรุงเทพ ทำงานพาร์ทไทม์กลางคืน เรียนหนังสือกลางวัน ทุกคืนเขานั่งอ่านหนังสือใต้แสงเทียน กินข้าวจานเดียวต่อวันเพื่อประหยัดเงินค่าเรียน เขาบอกกับตัวเองทุกคืน อดวันนี้เพื่อพรุ่งนี้ที่ดีกว่า เวลาผ่านไป ความเหนื่อยล้าสะสม แต่ความฝันยังไม่จางหาย ในที่สุดเขาก็เรียนจบ ได้รับโอกาสทำงานในบริษัทใหญ่ กลายเป็นคนที่หลายๆ คนอิจฉา แต่นั่นคือจุดเริ่มต้นของความเงียบเหงา แม่ของเขาเสียในวันที่เขาไปประชุมต่างประเทศ พ่อของเขาป่วยหนัก แต่เขาติดงานสัมมนา เขากลับไปทันแค่เห็นร่างไร้วิญญาณนอนอยู่บนเตียงไม้ ภาพเหล่านั้นติดอยู่ในหัวเขาจนทุกวันนี้ ความสำเร็จที่เขาฝันถึง กลับกลายเป็นกำแพงที่เขาสร้างขึ้นมาด้วยน้ำตาของครอบครัว ในวันที่เขามีทุกอย่าง กลับไม่มีใครให้โทรหาตอนกลางคืน ไม่มีมือของแม่มาจับมือเขา ไม่มีรอยยิ้มของพ่อเมื่อเขากลับบ้าน วันหนึ่ง ขณะขับรถผ่านโรงเรียนเก่าในหมู่บ้าน เขาเห็นเด็กชายคนหนึ่งยืนมองเข้าไปในห้องเรียน เท้าเปล่า ใบหน้าเปื้อนเหงื่อ สิทธิ์จอดรถลง ถามเด็กชายว่าอยากเรียนเหรอ เด็กคนนั้นพยักหน้า แล้วพูดเพียงคำเดียวว่า อยากสำเร็จครับ คำคำนั้นสะท้อนใจเขา เหมือนย้อนเวลากลับไปในวันที่เขาเอง ก็เคยพูดคำนั้นกับตัวเองหน้ากระจก เขาเริ่มสอนเด็กๆหลังเลิกงาน ใช้ความรู้ที่มีมาสร้างโอกาสให้คนอื่น ในทุกเย็นวันอาทิตย์ เขาจะนั่งกับเด็กๆใต้ต้นลำไย เล่าเรื่องชีวิต เล่าความจริง ไม่ใช่แค่ความฝัน แต่ในค่ำคืนหนึ่ง เด็กชายคนนั้นหายไป สิทธิ์ตามหา ถามชาวบ้านทุกหลัง ไม่มีใครรู้ว่าเด็กหายไปไหน เพียงมีข่าวลือว่า มีรถกระบะต่างถิ่นมารับเด็กไปในคืนนั้น เพราะเงินปึกใหญ่ที่แม่เด็กได้รับ สิทธิ์ยืนนิ่ง หัวใจของเขาเต้นแรง เขารู้ว่าบางคนต้องการความสำเร็จมาก จนยอมขายอนาคตเพื่อเงิน เขาขับรถออกจากหมู่บ้าน เข้าเมืองอีกครั้ง ตามเบาะแสที่ไม่ชัดเจน ในซอยมืดของย่านโรงงาน เขาเห็นเด็กชายคนนั้นกำลังยกกล่องหนักในโกดังอับชื้น ไม่มีรอยยิ้ม ไม่มีเสียงหัวเราะ แค่เสียงหายใจที่หนักแน่นเหมือนผู้ใหญ่ก่อนวัย สิทธิ์เดินเข้าไปช้าๆ มือของเขาสั่น เด็กชายเงยหน้าขึ้น แววตาที่เต็มไปด้วยฝุ่นและเหนื่อยล้า และคำถามที่เขาไม่อยากได้ยินก็ดังขึ้นจากปากเด็กชายคนนั้น นี่เหรอราคาของความสำเร็จ เสียงของเด็กชายดังก้องอยู่ในหัวสิทธิ์ เหมือนสะท้อนกลับมาทุกคำที่เขาเคยพูดกับตัวเอง สิทธิ์นั่งลงข้างๆ ไม่มีคำพูดใดหลุดจากปาก มีเพียงสายตาที่มองเด็กชายอย่างเข้าใจ เขายื่นขวดน้ำให้ เด็กชายรับมาเงียบๆ จิบทีละนิด เหมือนทุกหยดคือน้ำตาที่เขาไม่เคยได้ร้อง เรากลับบ้านกันเถอะ สิทธิ์พูดเบาๆ เด็กชายส่ายหน้า แม่บอกว่าที่นี่ทำให้เรามีเงินใช้ และเธอมีความสุขไหม เด็กชายไม่ตอบ แต่สายตาของเขาตอบแทนทุกอย่าง สิทธิ์กลับมาที่หมู่บ้านคนเดียว มือเปล่า แต่หัวใจหนักยิ่งกว่าเดิม ค่ำคืนถัดมา เขานั่งอยู่ใต้ต้นลำไยอีกครั้ง ฝนตกปรอยๆ อากาศเย็นเฉียบ เขาเปิดสมุดเล่มเก่าที่จดเป้าหมายชีวิตไว้ ทุกข้อถูกขีดฆ่า เว้นแต่ข้อสุดท้าย เปลี่ยนอนาคตของใครสักคน วันรุ่งขึ้น เขาไปหาแม่ของเด็กชาย หญิงชราผิวคล้ำผอมแห้ง นั่งอยู่หน้าบ้านไม้ผุพัง สายตาเหนื่อยล้าแต่แฝงความฝันของแม่คนหนึ่ง แม่เขาไม่ได้อยากขายลูกหรอก เธอกระซิบ แต่แม่มันจนแม่มันไม่มีทางเลือก สิทธิ์นั่งฟัง ไม่มีการโต้เถียง เพราะเขารู้ว่าความจนมันไม่ให้โอกาสใครเลือกได้ หลังจากวันนั้น เขาเริ่มโครงการในหมู่บ้าน เปิดห้องเรียนเล็กๆหลังศาลาวัด ชักชวนคนในหมู่บ้านมาสอน สอนทุกอย่างที่เขาเคยรู้ ทั้งวิชาการ ทั้งชีวิต เด็กๆมากขึ้นเรื่อยๆ แต่ในหัวใจของเขายังมีที่ว่างอยู่หนึ่งแห่งสำหรับเด็กชายที่หายไป วันหนึ่ง ขณะเขากำลังสอนเรื่อง ความฝัน เสียงฝีเท้าดังขึ้นหน้าประตู เด็กชายในเสื้อผ้าขาดขาดถือหนังสือเก่าเล่มหนึ่ง เดินเข้ามาช้าๆ สิทธิ์เงยหน้า หัวใจเต้นแรง เด็กชายยิ้ม เป็นรอยยิ้มที่สิทธิ์ไม่เคยลืม ผมกลับมาแล้วครับครู สิทธิ์ไม่พูดอะไร เขาเพียงพยักหน้า และดึงเก้าอี้ไม้ตัวเก่าให้เด็กชายได้นั่ง แต่ในขณะนั้นเอง เสียงรถหรูคันหนึ่งจอดลงตรงหน้าศาลา ประตูเปิดออก ชายใส่สูทดำเดินลงมา พร้อมซองเอกสารในมือ เขาเดินตรงมาหาสิทธิ์ และพูดประโยคหนึ่ง ที่ทำให้ห้องทั้งห้องเงียบสนิท คุณไปยุ่งกับเด็กที่บริษัทเราจ่ายเงินเลี้ยงไว้ไม่ได้ สายตาของเด็กชายเริ่มสั่น มือที่จับหนังสือแน่นขึ้น สิทธิ์หันไปมองชายชุดสูทในหัวของเขากลับมีเพียงคำถามเดียว คุณหมายความว่ายังไง สิทธิ์ถามเสียงเรียบแต่แฝงด้วยแรงสะท้อนในใจ ชายชุดสูทยิ้มเย็น หยิบซองเอกสารออกมาแล้วเปิดเผยสัญญา เด็กคนนี้อยู่ในข้อตกลงทางกฎหมาย แม่เขาเซ็นยินยอมให้เรารับดูแล แลกกับค่าจ้างรายเดือน เด็กชายก้มหน้า น้ำตาเริ่มไหลเงียบๆ มือของเขายังจับหนังสือแน่น ราวกับกลัวว่าจะถูกพรากไปอีกครั้ง สิทธิ์มองไปที่เด็ก แล้วมองกลับมาที่สัญญา เขาไม่ได้สนใจตัวหนังสือ แต่เขารู้ว่า ความยากจนถูกใช้เป็นเครื่องมืออีกครั้ง เสียงชาวบ้านเริ่มซุบซิบ ผู้ใหญ่บ้านเดินเข้ามาเงียบๆ ยืนอยู่ข้างสิทธิ์ เราไม่เคยรู้เรื่องพวกนี้เลย ทำไมไม่มีใครบอกหมู่บ้าน ชายชุดสูทยักไหล่ เพราะเราทำตามกฎหมายทุกอย่าง สิทธิ์ลุกขึ้น เดินไปหาเด็กชาย วางมือลงบนไหล่เล็กๆ นั้น ถ้าเธอเลือกได้อีกครั้ง เธอจะเลือกอยู่ที่ไหน เด็กชายเงยหน้าช้าๆ เสียงสั่นแต่แน่วแน่ ผมอยากเรียนอยากเป็นครูเหมือนครู คำตอบนั้นเหมือนสายฟ้าฟาดกลางใจของทุกคน แม้กระทั่งชายชุดสูทเองก็ชะงักไปเล็กน้อย แต่แม่เซ็นสัญญาแล้ว เขาพูดขึ้นมาอีกครั้ง เสียงเริ่มไร้ความมั่นใจ สิทธิ์หันไปหาผู้ใหญ่บ้าน ถ้าเราระดมชาวบ้าน เปิดบัญชีเพื่อจ่ายคืนเงินให้บริษัท แลกกับอิสรภาพของเด็กคนนี้ คุณจะยอมไหม ผู้ใหญ่บ้านพยักหน้า ฉันอยู่ข้างเด็กทุกคนที่อยากเรียน ชาวบ้านเริ่มรวมตัวกัน แม้แต่ยายชาวนาผิวกร้านก็ลุกขึ้นยื่นเงิน10 บาท แม่ค้าร้านของชำวางธนบัตรยับยับลงในตะกร้า ไม่มีใครรวย แต่ทุกคนรู้ว่า พวกเขากำลังซื้อบางสิ่งที่ไม่มีราคา ชายชุดสูทยืนมองภาพตรงหน้า มือเริ่มสั่นเล็กน้อย เขาถอนหายใจแล้วปิดซองเอกสาร เอาเถอะถ้าพวกคุณต้องการเขามากขนาดนี้ งั้นผมขอให้เขาทำได้ตามฝัน เขาหันหลังกลับ ขึ้นรถแล้วขับหายไปในความเงียบ สิทธิ์หันกลับมา เด็กชายยังยืนอยู่ที่เดิม แต่ในแววตาเขา มีแสงที่ไม่เคยเห็นมาก่อน สิทธิ์ยิ้ม งั้นเริ่มบทเรียนแรกกันเลยไหม เด็กชายพยักหน้าแรงๆ แล้ววิ่งไปนั่งที่เก้าอี้ไม้ตัวเดิม แต่ขณะนั้นเอง เสียงโทรศัพท์ของสิทธิ์ดังขึ้น เขารับสาย สีหน้าของเขาเปลี่ยนไปทันที ขาวซีด มือเริ่มสั่น เขาวางสายช้าๆ หันมามองเด็กชาย แล้วพูดเพียงคำเดียวว่า หนี เด็กชายขมวดคิ้ว หมายความว่าไงครับครู สิทธิ์ลุกขึ้นอย่างรวดเร็ว จับมือเด็กชายแน่น พวกนั้นกลับมาแล้วไม่ใช่แค่บริษัทแต่มีคนอื่นด้วย เสียงเครื่องยนต์ดังขึ้นจากถนนดินฝุ่นแดงหน้าโรงเรียน ฝุ่นคลุ้งไปทั่ว รถตู้สีดำไร้ป้ายทะเบียนแล่นเข้ามาอย่างรวดเร็ว ประตูเปิดออก ชายสามคนในชุดดำเดินลง สีหน้าเคร่งเครียด ไม่มีรอยยิ้ม ไม่มีคำทักทาย ผู้ใหญ่บ้านกับชาวบ้านหลายคนรีบเข้ามาขวางหน้า ที่นี่ไม่ใช่ของพวกคุณ เสียงผู้ใหญ่บ้านดังก้อง แต่ชายในชุดดำเพียงแค่โชว์เอกสารฉบับหนึ่ง พร้อมตราประทับ เด็กคนนั้นเป็นทรัพย์สินตามสัญญาใหม่ ที่แม่เขาเพิ่งเซ็นไปเมื่อเช้า สิทธิ์อึ้ง หัวใจเหมือนหยุดเต้น เขารีบคว้ามือเด็กชายอีกครั้ง ฟังครูนะ ตอนนี้ไม่มีเวลาแล้ว เชื่อครูแล้ววิ่งตามครูมา เสียงของฝูงชนเริ่มโกล่าละเด็กๆในห้องเรียนตกใจ บางคนร้องไห้ บางคนวิ่งตามสิทธิ์และเด็กชายออกทางหลังศาลา พวกเขาวิ่งผ่านทุ่งนา ลัดเลาะตามคันนาเล็กๆที่เคยเป็นเส้นทางไปโรงเรียนในวัยเด็กของสิทธิ์ ลมหายใจของทั้งคู่หนักขึ้นเรื่อยๆ เสียงรถไล่ตามมาไม่ห่าง แตรรถดังสนั่น ชายชุดดำตะโกนเรียก หยุด ถ้าคุณหนีต่อเราจะดำเนินคดี แต่สิทธิ์ไม่หยุด เพราะเขารู้ว่า ถ้าเขาหยุด ความฝันของเด็กชายคนนี้ จะไม่มีวันได้เริ่มต้น พวกเขาวิ่งจนถึงกระท่อมไม้เก่ากลางทุ่งนา เป็นที่ซ่อนที่เขาเคยใช้ตอนเด็ก เขาผลักประตูเข้าไป พาเด็กชายหลบอยู่หลังตู้ไม้ เสียงหัวใจเต้นแรงจนกลัวว่าคนข้างนอกจะได้ยิน ภายนอก เสียงฝีเท้าดังใกล้เข้ามา เสียงรองเท้ากระทบพื้นไม้เก่า แสงไฟฉายส่องลอดช่องไม้เข้ามาในความมืด เด็กชายตัวสั่น น้ำตาเริ่มไหลอีกรอบ ครูผมกลัว สิทธิ์กระซิบ ไม่ต้องกลัวครูอยู่ตรงนี้ ประตูถูกผลักเปิด ชายชุดดำคนหนึ่งยืนอยู่ ไฟฉายในมือส่องมาที่พวกเขา และในวินาทีนั้นเอง เสียงฟ้าร้องคำรามลั่น แสงฟ้าแลบสว่างวาบทะลุช่องไม้ทำให้ทุกอย่างหยุดนิ่งเพียงเสี้ยววินาที ชายชุดดำชะงัก สิทธิ์ใช้จังหวะนั้น คว้าผ้าห่มเก่าๆข้างตัว ขว้างใส่หน้าชายคนนั้น แล้วตะโกน วิ่ง เด็กชายไม่ลังเล วิ่งพุ่งออกจากประตูด้านหลัง ลุยฝน ลุยโคลน เสียงฝีเท้าไล่ตาม เสียงตะโกนดังก้องในความมืด สิทธิ์ตามไปติดๆ แต่ไม่เร็วเท่าเด็ก เขาหันกลับไปมอง เห็นชายอีกสองคนวิ่งตามมา หัวใจของเขาเต้นแรง แต่สมองของเขาเร็วกว่า เขาวิ่งเบี่ยงไปอีกทาง ดึงความสนใจให้พ้นจากเด็กชาย ฝนตกหนัก เหมือนท้องฟ้ากำลังร้องไห้ไปพร้อมกัน แสงไฟจากรถค่อยๆห่างออก เสียงคนไล่ตามค่อยๆเบาลง เด็กชายวิ่งต่อไปตามแสงไฟจากบ้านหลังหนึ่งปลายทุ่ง บ้านนั้นมีตะเกียงสว่างไสว เสียงแม่เขาดังขึ้น ลูก ลูกอยู่ไหน เขาวิ่งเข้าไปกอดแม่แน่น น้ำตาของทั้งคู่ไหลไม่หยุด แม่หนูไม่อยากไปอีกแล้ว ไม่ว่าเขาจะให้เงินเท่าไหร่ หนูแค่อยากเรียน แค่อยากเป็นคนธรรมดา แม่ของเขานิ่ง เหมือนหัวใจแตกออกเป็นเสี่ยง เธอมองหน้าลูกชาย ก่อนจะตัดสินใจครั้งสุดท้ายในชีวิต เธอหันไปยังชายชุดดำที่เพิ่งวิ่งมาถึงหน้าบ้าน และพูดด้วยเสียงหนักแน่นว่า สัญญานั้นฉันไม่รับแล้ว ชายชุดดำยืนอึ้ง แต่ยังไม่ยอมถอย เงินพวกนั้นฉันจะคืน ไม่ว่าต้องใช้เวลานานแค่ไหน แต่ลูกฉันจะไม่เป็นของใครอีกแล้ว สิทธิ์ที่เพิ่งตามมาถึงยืนหอบอยู่ใกล้ๆ แต่ในสายตาของเขา มีเพียงความภูมิใจ เขามองเด็กชาย ที่ในคืนฝนตกนี้ เลือกจะต่อสู้แทนที่จะยอมจำนน แต่ขณะนั้นเอง เสียงมือถือของชายชุดดำดังขึ้น เขารับสาย ฟังอยู่นาน สีหน้าเปลี่ยนไปทันที เขหันไปมองสิทธิ์ แล้วพูดเพียงว่า พวกเราถอยเถอะ เสียงของชายชุดดำฟังดูนิ่งผิดปกติ เขาวางสายช้าๆ เก็บโทรศัพท์เข้ากระเป๋า ก่อนจะมองสิทธิ์ด้วยสายตาไม่เหมือนเดิม เบื้องบนไม่อยากให้เรื่องนี้เป็นข่าว พวกเขาสั่งให้เราถอนตัว ทุกอย่างเงียบลงทันที ฝนยังคงตกเบาๆ แต่ในใจของทุกคนมันเหมือนสายฝนได้ล้างบางๆสิ่งออกไป ชายชุดดำหันกลับ เดินขึ้นรถเงียบๆ ไม่มีคำขู่ ไม่มีคำพูดใดๆ เพียงแค่จากไป สิทธิ์ยืนมองตาม ก่อนจะถอนหายใจเบาๆ เขาเดินกลับเข้าบ้านเด็กชาย มองแม่ของเขาที่นั่งกอดลูกอยู่แน่น เธอมองสิทธิ์ น้ำตาคลอ ขอบคุณนะที่ไม่ปล่อยให้ฝันของเขาถูกขโมยไป สิทธิ์ยิ้มบางๆ แล้วมองเด็กชายที่กำลังเช็ดน้ำตา แววตาของเขาเปลี่ยนไป ไม่ใช่แววตาเด็กชายที่สับสนอีกต่อไป แต่คือแววตาของคนที่รู้ว่า ความสำเร็จไม่ได้วัดที่เงิน แต่วัดจากสิ่งที่เราไม่ยอมแลก รุ่งเช้าวันถัดมา ที่ลานใต้ต้นลำไย เด็กๆกลับมานั่งเต็มเหมือนเดิม เด็กชายคนนั้นนั่งแถวหน้า มือเขาถือดินสอแท่งใหม่ สมุดเล่มใหม่ และความฝันที่ถูกเขียนขึ้นหน้าแรกว่า ผมจะเป็นครู เพื่อให้ใครอีกหลายคน ไม่ต้องจ่ายราคาให้กับความสำเร็จด้วยอนาคตของตัวเอง สิทธิ์เดินเข้ามาในห้อง มองเด็กๆทุกคน แล้วยิ้ม เอาละบทเรียนของวันนี้ เราจะเริ่มกันที่คำว่า ศักดิ์ศรี